ตามรอยหลวงปู่มั่นตอนตามอาจารย์ไปเมืองเขมรพ.ศ. 2484 ในปีนี้ท่านอาจารย์กงมาท่านได้ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระได้กลับจากเชียงใหม่ หลังจากที่ได้อยู่เป็นเวลานานถึง12 ปีเพราะท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จูมพันธุโลไปนิมนต์ให้มาโปรดญาติโยมทั้งจังหวัดอุดรธานี และได้อยู่ที่จังหวัดนี้3 ปีแล้วจึงไปจังหวัดสกลนคร ได้ไปพักอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งใกล้กับบ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร อันเป็นบ้านเกิดบ้านเดิมของท่านอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ท่านเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนี้ไม่ได้รอช้าคิดถึงวัดวาอารามที่ท่านได้สร้างด้วยทุนทรัพย์มหาศาล และญาติโยมที่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านทุกๆอย่างล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าจะต้องผูกพันมากมาย เช่นวัตถุก่อสร้างที่น่ารื่นรมญาติโยมที่นอบน้อมเลื่อมใสมากมาย แต่ท่านไม่ได้คิดเอาแต่สิ่งเหล่านี้มาเป็นสิ่งขัดขวางหรือเป็นอุปทานเลย เมื่อถึงเวลาที่จะไปนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว ขณะนั้นข้าพเจ้ากำลังธุดงค์อยู่อำเภอขลุงกำลังเทศนาสั่งสอนญาติโยมอยู่ด้วยท่านอาจารย์กงมาใกล้พระไปบอกว่าให้รีบกลับ และเดินทางไปหาท่านอาจารย์มั่นด้วยกันในวันมะรืนนี้ข้าพเจ้าก็มิได้สะทกสะท้านเพราะพวกเรามีสมบัติอยู่แต่เพียงบาทใบเดียวจีวรครองอยู่เท่านั้น ก็จึงได้เริ่มออกเดินทางเดือนเมษายนพ.ศ. 2484 มันเป็นระยะเวลาพอดีเอาเสียจริงๆเพราะปีนี้มาอยู่วัดจันทบุรีวัดไทรงามเป็นวัดแรกก็เดือนเมษายนเวลาจะจากไปก็เดือนเมษายน ในครั้งนั้นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้พากันเศร้าโศกร้องไห้เป็นการใหญ่ต่างพากันเสียดายท่านอาจารย์กงมาและข้าพเจ้า เนื่องจากขณะที่อยู่ณที่นั้นเป็นเวลา5 ปีก็ได้ทำประโยชน์ทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจอย่างมากมาย เป็นอันว่าพวกเราไม่มีการคิดถึงเหตุการณ์เหล่านี้เท่าใดนักท่านอาจารย์กงมาท่านว่าเราไม่ต้องกังวล เรารีบเดินทางไปเถิด ได้เริ่มเดินทางโดยเท้าธุดงค์ออกจากวัดสายงามเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2484 เวลา 10:20 น.ไปสู่อำเภอมะขามอันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ท่านอาจารย์กงมาได้พูดกับข้าพเจ้าว่าเราตัวเปล่าๆหมดภาระสบายจริงและได้พักอยู่อำเภอมะขามนี้หนึ่งคืน ข้าพเจ้าถามท่านว่าก็อยู่ที่วัดไทรงามมีที่นอนหมอนมุ้งน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำหวานน้ำอัดลมอาหารทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่เวลานี้เรานอนบนดินไม่มีแม้แต่น้ำตาลสักก้อนทำไมท่านอาจารย์จึงว่าสบายท่านอาจารย์พูดว่าวิริยังนั่นมันเป็นอาหารภายนอกบัดนี้เรามาได้อาหารภายในคือการละอุปทาน ไม่ต้องไปเป็นสมภารนี่มันหนักอึ้งเราแม้จะนอนกับดินกินกับหญ้าแต่อิ่มด้วยธรรมปิติแล้วท่านได้กล่าวอย่างนี้กับข้าพเจ้า ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังถวายการนวดให้แก่ท่านในค่ำคืนวันนั้น การเดินธุดงค์ในการครั้งนี้ของท่านพระอาจารย์กงมากับพระวิริยังเป็นไปด้วยการมีความหมายเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นการปลดภาระทางการก่อสร้างวัดและการผูกพันการสั่งสอนประชาชน พร้อมกับการถือเขาถือเราในการยึดกุลปริโภท ข้าพเจ้าหวนระลึกไปถึงในการครั้งนั้นยังรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตของการเดินธุดงค์มหาวิบาก แม้จะมีการเดินอยู่ตลอดเวลาอันยาวนานแต่ก็ไม่เหมือนครั้งนี้จะเป็นเพราะเหตุใดข้าพเจ้าเข้าใจในภายหลังว่าพระอาจารย์กงมาท่านต้องการทรมานตัวของท่านและข้าพเจ้าไปด้วย เพราะการเดินธุดงค์ครั้งนี้จุดหมายมีอยู่สองประการประการที่หนึ่งต้องการทรมานกิเลส เมื่อพบที่สงบดีก็จะพักภาวนาอยู่หลายวันเพื่อเพิ่มพูนพลังจิตประการที่สองเพื่อไปพบพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอันเป็นจุดประสงค์แท้จริง จากอำเภอมะขามท่านก็เดินด้วยเท้าข้าพเจ้าก็เดินด้วยเท้าไปตามทางเกวียนบ้างทางเท้าบ้างแดดร้อนจ้าเมื่อเดินออกทุ่งแต่เป็นทุ่งหญ้าท่านรู้สึกจะเหนื่อยมากจึงพาข้าพเจ้าแวะที่ร่มไม้แห่งหนึ่ง และขอฉันน้ำข้าพเจ้าถวายท่านหนึ่งแก้วน้ำนี้ข้าพเจ้าสะพายมันมาจากอำเภอมะขามโดยใส่กระติกข้าพเจ้าเองก็ไม่กล้าฉันในระหว่างเดินทางเพราะกลัวน้ำจะหมด หลังจากท่านได้ฉันน้ำแล้วท่านบ่นออกมาว่าแม้ร่างกายนี้มันคอยจะหาเรื่องอยู่เรื่อยทีเดียว ข้าพเจ้าถามท่านว่าหาเรื่องอะไรครับ ก็หาเรื่องจะกลับไปนอนบนเตียงที่วัดนะซีและไปไหนมาไหนก็มีรถยนต์เรือไฟแต่เราจะไม่ยอมเชื่อมัน แม้จะลำบากเท่าไรก็ทรมานมันต่อไป พอหายเหนื่อยท่านก็พาข้าพเจ้าเดินต่อไป คราวนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านต้องแบกกลดสะพายบาตรของในบาตรก็หนักข้าพเจ้าจึงเอาผ้ามุ้งกลดมาพันเข้ากับตัว แล้วเอาสายเสดียงรัดให้แน่นจึงเอากลดและบาตรของท่านมาสะพายและแบกไป ทำให้ข้าพเจ้าต้องแบกสัมภาระหนักอีกเท่าตัวสำหรับข้าพเจ้าไม่เป็นไร เพราะขณะนั้นกำลังหนุ่มน้อยอายุ 22 ปีเท่านั้น จึงไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยและด้วยความเคารพและศรัทธาในตัวอาจารย์ของข้าพเจ้าอย่างสุดซึ้ง จึงทำให้ไม่มีความสะทกสะท้านอะไรเลยในตัวและต้องการจะสนองคุณของครูบาอาจารย์อย่างดี เป็นเวลาค่ำลงแล้วเห็นหมู่บ้านเล็กๆบ้านหนึ่งมีประมาณ5หลังคาเรือนท่านได้พาแวะพักที่นั้นโดยยึดโรงฟางที่เขาเก็บเอาไว้เลี้ยงโคกระบือ แม้จะเป็นการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยแต่ท่านก็ยังพาข้าพเจ้านั่งสมาธิอยู่ตลอดเวลา ท่านบอกว่าเหนื่อยก็จริงแต่พอนั่งสมาธิแล้วก็หายเหนื่อยตอนนี้มีชาวบ้านมาท่านอยู่ 2-3 คน ตื่นเช้าเขาถวายอาหารบิณฑบาตแล้วก็เดินต่อไป ถึงกิ่งอำเภอพญากัมพุชอันเป็นกิ่งอำเภอธุรกันดารเหลือเกินเพราะรถยนต์มาไม่ได้เดินมาถึงที่นี่ก็ค่ำแล้วก็แวะพักที่ใต้โคนต้นไม้ พอที่จะเป็นสถานทำความเพียรสงบสงัดข้าพเจ้ากางกลดปูที่นอนกับดินเพียงแต่เอาผ้าอาบน้ำปูถวาย ใช้เท้าบาทเป็นหมอนตามมีตามได้และคอยนั่งเฝ้าปฏิบัติท่านตลอดเวลา ท่านก็ให้โอวาทแก่ข้าพเจ้าเช่นเคยโดยบอกว่าวิริยัง อันการที่จะหาเรื่องกังวลใส่ตัวเองนั้นมันไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งและควรจะพิจารณาในเมื่อเห็นหญิงสาวให้เห็นเป็นสิ่งปฏิกูลน่าเกลียด และพึงพิจารณาไม่ให้มันเข้ามาอยู่ในใจว่าเป็นของสวยงามทั้งตัวเราและตัวเขา หลังจากนั้นท่านก็พักผ่อนจนรุ่งสว่างแล้วออกบิณฑบาตมีแต่ชาวเขมรทั้งนั้น เขาเห็นพวกเราเข้าไปบิณฑบาตตะโกนกันทั่วไปให้ใส่บาตรว่าลูกทรงโมเฮย ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร บัดเดี๋ยวใจก็ปรากฏว่ามีคนมาใส่บาตรกันเต็มไปหมดแต่ไม่มีใครใส่กับข้าวเลย กลับจากบิณฑบาตแล้วมีคนนำกับข้าวมาคนเดียวแกงถ้วยเล็กๆแต่ข้าวอร่อยมากเป็นข้าวเจ้าแต่เหนียวหอม ก็เลยต้องเอาน้ำฉันไปกับข้าวพอเป็นยาปนมัต ฉันเสร็จแล้วก็เดินต่อไปทั้งวันนั่งพักบ้างเดินบ้าง ตอนนี้ท่านก็ค่อยแข็งแรงขึ้นไปถึงบ้านโอลำเจียก มาถึงนี้มีพระสมภารมาขอให้ท่านไปพักในวัดของเขาแม้ท่านอาจารย์คงมาท่านจะไม่อยากไป แต่ท่านสมภารอ้อนวอนอยู่นานท่านได้ตกลงไปพักในวัดนั้นเขาได้จัดแจงตกแต่งที่หลับที่นอนให้อย่างดี ต้อนรับอย่างเต็มอกเต็มใจเพราะสมภารวัดนี้ท่านรู้ดีว่าท่านอาจารย์กงมาเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก พอค่ำลงข้าพเจ้าก็เข้าปฏิบัติตามปกติ ท่านบอกว่าดูเถิดเราจะหนีวัดยังไงถึงเข้ามาวัดอีกข้าพเจ้าได้พูดว่าเขามีศรัทธาก็ฉลองศรัทธาเขาหน่อยท่านตอบว่า เพราะฉลองศรัทธานี่แหละมันทำให้ธุดงค์ต้องเสียหาย รุ่งเช้ามันเป็นภาพประทับใจข้าพเจ้าอย่างบอกไม่ถูกข้าพเจ้าแทบไม่เชื่อในสายตาของข้าพเจ้าเอาจริงๆโดยที่ข้าพเจ้าเห็นสมภารวัดนี้ขึ้นอยู่บนยอดต้นมะพร้าวกำลังปลิดผลมะพร้าวอ่อนโยนลงมากองพระเนิน และท่านสมภารได้ลงมาเฉาะมะพร้าวเองแล้วให้ข้าพเจ้าถวายท่านอาจารย์กงมา ไม่ทราบว่ายังไงท่านทำอาการขยะแขยงข้าพเจ้าพยายามข่มจิตในขณะนั้นท่านก็คงข่มเช่นกัน แล้วเราก็ฉันน้ำมะพร้าวอ่อนในวันนั้นอย่างเต็มที่สมภารดีใจมากและต้องการให้พวกเราอยู่ต่อไปหลายๆวัน แต่ท่านก็บอกว่ามันเป็นการผิดวัตถุประสงค์พวกเราต้องลาสมภารนั้นไปหลังจากฉันเสร็จแล้ว สมภารรู้สึกอะไรอาวรณ์พวกเรามากแต่จะทำอย่างไรได้ท่านเดินธุดงค์ข้าพเจ้าเดินธุดงค์ต่อและท่านก็พูดว่าดูเถอะพระท้องถิ่นนี้ช่างไม่รู้วินัยกันเลย ศรัทธาดีแท้ๆเลื่อมใสแท้ๆแต่ทำผิดดูสิขึ้นต้นมะพร้าวยังปลิดมะพร้าวเองผิดวินัยทั้งนั้น แต่ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไรเราก็เป็นพระแขกก็ต้องปล่อยตามเรื่องไป การเดินทางวันนี้โดยความประสงค์ใจถึงบ่อไพลินอันเป็นแดนเขมรซึ่งขณะนั้นเป็นของไทยอันเป็นผลของการรบสงครามอินโดจีน พวกเราจึงเดินทางเข้าไปไม่ต้องมีพาสปอร์ตระยะทางจากโอลำเจียกไปถึงบ่อไพลินประมาณ 30-40 กิโลเมตรถึงพันกว่าเส้น ท่านบอกว่าวันนี้เราจะต้องเดินให้ถึงก็ต้องพยายามและก็ได้เหน็ดเหนื่อยมาหลายวันแล้วก็เหนื่อยกันต่อไป เพราะช่วงนี้ยาวมาก ขณะนั้นดูสถานที่เดินทางไปยังมีร่องรอยของสงครามอินโดจีนคือมีสนามเพลาะลวดหนามอยู่เรียงราย ตกเย็นประมาณ 18 นาฬิกาก็ถึงหมู่บ้านขุดพลอยแต่ไม่ใช่บ่อไพลินอยู่ในเขตอำเภอไพลินเป็นเวลาค่ำแล้วก็แวะเข้าพักในวัดทุกๆวัดเป็นวัดแบบพม่า แต่พวกนิโคลาหรือไทยใหญ่อยู่เมื่อสงครามอินโดจีนพวกโคลาเหล่านี้พยายามอพยพไปอยู่ในประเทศไทย ที่จังหวัดจันทบุรีเป็นส่วนมากข้าพเจ้าได้เคยจัดอาหารหรือวัตถุต่างๆไปช่วยเป็นอันมากจึงรู้จักกับพวกโคลาเหล่านี้เป็นอย่างดี แต่ที่นี่มีหมู่บ้านเล็กน้อยตามวัดต่างๆนั้นเวลานี้ไม่มีพระสักองค์เดียวร้างหมด ตามวัดถูกตัดต้นมะพร้าวเอามาทำหลุมเพาะเพื่อสงครามตามวัดต่างๆก็เป็นที่พักของพวกทหารฝรั่งเศสแต่ขณะนี้ไม่มีเสียแล้วเพราะฝรั่งเศสแพ้สงครามไป ท่านอาจารย์กงมาจึงพาข้าพเจ้าพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนภายในวัดและบนกุฏิข้าวของเสียหายมากเหลือแต่ความอ้างว้าง และพวกค้างคาวมาอยู่จับกันเต็มไปหมดมีแต่ขี้ค้างคาวพวกเราต้องปัดกวาดกันหลายชั่วโมงจึงจะเข้าพักได้ พวกชาวบ้านพอทราบว่าพวกเรามาก็ดีใจเพราะไม่มีพระทำบุญมานานแล้วพระของเขาได้หนีกลับไปประเทศพม่าหมด ตอนเช้าท่านอาจารย์กงมาก็พาข้าพเจ้าไปบิณฑบาตทุกคนเอามาใส่บาตรกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเขาเรียกพระว่าเจ้าบุญเรียกสามเณรว่าเจ้าสร้างพระเรียกโยมผู้ชายว่าตะก้าส่วนโยมผู้หญิงตะก้าม้าเทศเขาว่าฮอติยา วันนี้พวกเขาพากันดีใจมากที่ได้พบพระมาบิณฑบาต ในตอนกลางวันเขาพากันมาทำความสะอาดลานวัดจนเป็นที่น่าดูแต่ท่านอาจารย์ก็อยู่ให้เขาเพียง2 วันเท่านั้นแล้วก็เดินทางไปบ่อไพลินใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมง คณะญาติโยมชาวกุลาก็คอยพักอยู่อีกท่านอาจารย์ก็ไม่ขัดข้องแต่ก็เหมือนเดิมวัดใหญ่ๆไม่มีพระสักองค์เดียวท่านอาจารย์ก็พาข้าพเจ้าพักอยู่นี่อีก โดยพวกกุลาทั้งหลายได้พากันมาทำความสะอาดที่ขนขี้ค้างคาวกันเป็นเวลาตั้งหลายชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พักในวัดนี้ท่านอาจารย์คงมาพาข้าพเจ้าพักอยู่ที่นี่เป็นเวลา10 วัน ตามคำร้องขอของชาวกุลาในขณะที่พวกเราอยู่นี้ท่านอาจารย์ได้ถามประวัติว่าแต่ครั้งแรกๆที่จะมาอยู่ที่นี่นั้นอยู่ที่ไหนมาก่อนพวกชาวกุลาจึงได้รับประวัติของชาวกุลาที่มาอยู่อำเภอบ่อไพลินให้พวกเราฟัง ข้าพเจ้าก็นั่งฟังอยู่ด้วยไพลินเป็นชื่อพลอยเป็นพลอยที่มีค่ามากเทียบเท่ามรกตสีเขียว เขาเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกพวกเขานำเอาผ้ามาขายแต่เดิมเป็นที่อยู่ของชาวเขมรแต่เอาผ้ามาขายเป็นเวลาหลายปี มีหลายพวกด้วยกันจนเป็นที่ชินหูว่ากุลาขายผ้าเหมือนแขกขายผ้าบ้านเรา ในวันหนึ่งมีคณะกุลาขายผ้านำมาผ้าไปขายแล้วก็ขอพักอยู่กับในบ้านชาวเขมร ชาวเขมรได้เอาหมากพลูบุรีมาเลี้ยงเป็นการต้อนรับ ขณะนั้นชาวกุลาได้เหลือบไปเห็นหินเป็นก้อนๆสีเขียววางอยู่ในเช่นหมากจึงหยิบมาดูก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นพลอยที่มีค่ามากจึงพูดกับชาวเขมรว่า อันหินอย่างนี้มีที่ไหนบ้างชาวเขมรบอกว่ามีถมไป กุลาจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอให้หามาให้ทีเราจะให้ผ้าทั้งหมดที่เอามาชาวเขมรดีใจใหญ่ไปขนพลอยไพลินมาแลกกับผ้า จันกุลามีเงินเท่าไหร่ก็รางวัลให้เขมรไปหมด ได้พลอยไพลินจำนวนมากกลับบ้านแล้วขายพลอยเหล่านั้นหมดจนได้เป็นเศรษฐีอยู่ที่มะละแมงจนปัจจุบันนี้ครั้นชาวกุลารู้เหตุเช่นนี้ก็มากันเป็นการใหญ่มาขุดพลอยจนร่ำรวยหมู่แล้วหมู่เล่า แล้วก็กลับไปแล้วหมู่ใหม่ก็มาจนถึงปัจจุบันจึงพากันมาตั้งรกรากอยู่กันอย่างหนาแน่น นี้เป็นประวัติหมู่บ้านนี้ข้าพเจ้าได้สังเกตดูชาวบ้านกุลาเป็นคนที่มีฐานะดีทั้งนั้น ชาวเขมรฐานะต่ำต้อยมากทั้งนี้เนื่องจากอะไรไม่ทราบ เมื่อเขาเล่าประวัติจบตอนค่ำท่านอาจารย์กงมาได้พูดกับข้าพเจ้าว่าดูเอาเถิดคนฉลาดและคนไม่ฉลาดต่างกันอย่างนี้ แม้แต่ผู้ที่จะปฏิบัติพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันชาวบ้านกุลานี้เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเปรียบเหมือนความดีของพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่ตัวของเราทุกคน แต่ไม่รู้จักหาวิธีทำให้มีประโยชน์เกิดขึ้นโดยขาดปัญญาเช่นเดียวกับพวกเขมรที่เอาพลอยอย่างดีแลกเสื้อผ้า คนมีปัญญาก็สามารถปฏิบัติตัวของเราให้เห็นอรรถธรรมได้ตัวเธอจงเข้าใจเถอะถ้าทำตัวโง่ก็มีของดีเสียเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรนั่งเฝ้านอนเฝ้าศาสนาแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนผู้มีปัญญาย่อมหาประโยชน์จากตัวของเราได้เหมือนเรื่องของประวัติบ่อไพลิน ชาวเขมรกับชาวกุลานั่นเองวิริยังเธอจงเปรียบเทียบเอาเองเถิดข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในข้อเปรียบเทียบนี้มาก การเดินธุดงค์ธุระกันดารกลายเป็นพิเศษครั้งหนึ่งในชีวิตของพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญกับข้าพเจ้าซึ่งได้ทั้งความวิเวกได้ทั้งทัศนศึกษา เฉพาะอย่างยิ่งได้ความอดทนเป็นพิเศษ ขณะที่พวกเราธุดงค์รอนแรมมาจากจังหวัดจันทบุรีจนถึงบ่อไพลินอันเป็นที่อยู่ของชาวกุลาหรือไทยใหญ่ก็ทำให้อ่อนเพลีย เหน็ดเหนื่อยพอสมควรท่านอาจารย์จึงพาข้าพเจ้าพักอยู่หลายวันประกอบกับชาวกุลากำลังว้าเหวเพราะไม่มีพระสงฆ์อยู่เลยแม้แต่วัดเดียวเป็นวัดร้างไปหมดเมื่อท่านอาจารย์พักอยู่เขาก็มาทำบุญกันมากไปบิณฑบาตเข้ามาใส่บาตรเมื่อใส่บาตรแล้วจะไม่ให้เหลือคดข้าวมาเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด ข้าพเจ้าบาตรเต็มแล้วปิดฝาบาตรเขาไม่ยอมเพราะก็ถือว่าถ้าเหลือกลับจะรับประทานไม่ได้เป็นเปรตบาปจึงเป็นธรรมเนียมที่น่าสนใจเวลานั้นวัดที่อยู่รกรุงรังพวกเขาได้มาทำความสะอาดทั้งภายในและลานวัด ข้าพเจ้าดูแล้วรู้สึกว่าเขาศรัทธากันจริงและชาวกุลาก็ขอนิมนต์ให้ท่านอาจารย์และข้าพเจ้าอยู่เป็นประจำต่อไป ตัวให้หัวหน้าชาวบ้านมาอ้อนวอนอยู่ทุกๆวัน ค่ำวันหนึ่งข้าพเจ้าได้เข้าไปถวายการนวดแด่ท่านอาจารย์ซึ่งข้าพเจ้าต้องปฏิบัติเป็นกิจวัตรในค่ำวันนี้ท่านได้ปรารภกับข้าพเจ้าอย่างน่าฟังและน่าสลดใจว่า วิริยังเอ๋ยเราพยายามหนีความขัดข้องจากวัดสายงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีมาแล้วเราจะมาห่วงที่นี่อีกหรือมันเป็นการไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง อันการเป็นสมภารนั้นคือการหนักอกทุกประการทวงความเจริญในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้ยิ่งอย่าเลยเรามาพากันหนีออกจากที่นี่วันพรุ่งนี้เถอะ ข้าพเจ้าได้ทัดทานไว้ว่าท่านอาจารย์ครับผมเห็นเขาศรัทธาดีจริงๆอ่อนน้อมใคร่ต่อการปฏิบัติท่านอาจารย์แนะนำเขาอย่างไรเขาก็ไม่ขัดข้องเลยอยู่โปรดเขาไปอีกสักพักหนึ่งเถิด ท่านขู่ข้าพเจ้าว่าวิริยังตัวเธอยังอ่อนต่อความเป็นสงฆ์นักเห็นความดีของเขาเพียงเท่านี้ก็หลง นี่คือเหยื่อล่อให้เราติดกับละอย่าอยู่เลยพรุ่งนี้เราไปเถอะ ข้าพเจ้าจึงขอพูดทัดทานท่านเป็นครั้งสุดท้ายว่ากระผมเห็นว่าควรอยู่ต่อปลุกศรัทธาให้เขา พอปลุกศรัทธาให้เขารู้ทางการบำเพ็ญสมาธิพอสมควรไหนๆท่านอาจารย์ก็ได้ผ่านมาทางนี้แล้ว กระผมเห็นว่าในอนาคตคงจะไม่ได้มาตลอดชีวิตก็ได้ ตกลงท่านก็เชื่อข้าพเจ้าอยู่ฝึกฝนสมาธิพวกโคลาทั้งหญิงและชายแต่เป็นที่น่าประหลาดใจว่าพวกโคลาเหล่านี้ทำจิตได้ง่ายมาก อยู่เพียง2 อาทิตย์เท่านั้นจิตรวมกันได้ทุกคน เมื่อพวกเราต้องอำลาเขาไปก็เกิดความเสียใจมากถึงกับร้องห่มร้องไห้ เป็นบรรยากาศที่ตรึงตาตรึงใจถึงหยดน้ำตาลบริสุทธิ์ของพวกชาวพุทธเลื่อมใสข้าพเจ้ายังจำภาพนั้นแม้มันจะล่วงเลยมาหลายสิบปีก็ไม่เลือนลางเลย การเดินทางได้เดินต่อมาจนถึงชานเมืองพระตะบองเป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควร คราวนี้ถึงเมืองเขมรจริงๆแล้วพูดไทยไม่รู้เรื่องเลยท่านอาจารย์พาข้าพเจ้าไปพักที่วัดแห่งหนึ่ง เข้าไปหาสมภารในวัดนั้น เมื่อไปกราบท่านต่างก็มองตากันไปมาเพราะพูดกันไม่รู้เรื่องท่านอาจารย์บอกว่าขอพักสัก 2-3 คืนเถิดเขาพยักหน้า เอาน้ำชามาเลี้ยงแล้วก็นั่งต่อไปแม้ท่านอาจารย์จะพูดว่าขอพักที่นี่ตั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเขาก็ยิ่งเอาน้ำชามาเลี้ยงเป็นการใหญ่นี่แหละเป็นการอึดอัดเรื่องภาษาเป็นครั้งแรก เขาก็อึดเราก็อัดนั่งจนขัดแข้งขาเหน็ดเหนื่อยใจอ่อนข้าพเจ้ารู้สึกเกรงใจสมภารเขามากทีเดียวตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นพูดไม่รู้เรื่องกันก็พอดีครูโรงเรียนข้างวัดไปจากประเทศไทยสอนหนังสือไทย พอดีเลิกเขารู้ว่าพระมาจากประเทศไทยเขาก็รีบมาหาพูดให้ครูนั้นรู้เรื่องว่าจะพักอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันเพียง5 นาทีเท่านั้นสมภารก็ให้คนจัดห้องรับรองให้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้านึกในใจว่าภาษานี่สำคัญแท้มันเป็นความจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องรู้ภาษาหลายๆภาษา ท่านอาจารย์พาข้าพเจ้าพักอยู่ในวัดนี้แล้วตอนเช้าบิณฑบาตชาวเขมรมาใส่บาตรเขาไม่เคยเห็นบาตรใหญ่และสวยอย่างนี้มาก่อนต่างก็มาดูบาตรและจับดูกันเป็นการใหญ่ แล้วก็พูดว่าละออละออแปลว่าสวยจริง เราได้คุ้นเคยกับพระเณรเขมรในวัดนั้นอย่างเป็นกันเองแม้จะไม่รู้จักภาษาซึ่งกันและกัน แต่ใจก็เป็นพระภิกษุสามเณรอย่างเดียวกันทำให้เกิดวิสาสะได้อย่างน่าประหลาดใจทีเดียว อยู่ได้2 วัน 3 วันก็เข้าไปในเมืองพระตะบองพักอยู่วัดธรรมยุทธ์ตอนเข้าไปในวัดนั้นพวกเราขึ้นรถสามล้อเข้าไป พระในวัดมองตาแข็งเพราะพระธรรมยุทธ์ที่เมืองเขมรเขาไม่ขึ้นสามล้อเขาไม่ต้อนรับเรา อาจารย์บอกเขาว่าเป็นพระธรรมยุทธ์เขาไม่เชื่อเพราะพวกเราขึ้นรถสามล้อเข้าไปพักอยู่ที่ศาลาเขาให้โยมเอาเงินมาถวายเพื่อลองเชิงดูท่านอาจารย์ก็ไม่รับ เขาก็ชักสงสัยใหญ่ต่อมาอยู่อีกหลายวันจนเป็นที่เข้าใจกันแล้วสมภารเป็นอัมพาตใส่รถมาสนทนาด้วยก็พอดีมีคนไทยที่เป็นพ่อค้าและเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่รู้จักกับท่านอาจารย์ที่ประเทศไทยมาหาและอุปการะด้วยอาหารเพราะไปอยู่ที่นั่นเขาไม่ดูแลเลยฉันเข้าเปล่าๆมาหลายวัน จากพระตะบองก็เดินทางมุ่งจอกจากเขมรก็ไปทางอรัญญประเทศแต่ต้องผ่านมงคลบุรีและศรีโสพลเป็นลำดับแล้วก็พักอยู่ที่จังหวัดศรีโสพล ที่นั่นได้คณะตำรวจที่ไปจากประเทศไทยและชาวเขมรอุปถัมภ์ทำให้อยู่สบาย อันการเข้าไปในประเทศเขมรครั้งนี้เป็นการเข้าไปชมประเทศมากกว่ามิได้ถือเป็นการเดินธุดงค์เท่าไรนักและเป็นขณะที่ประเทศไทยได้4 จังหวัดในเขมรมาครอบครอง อันเป็นผลมาจากสงครามอินโดจีนเป็นการชั่วคราว